เชื่อให้ได้ว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่ทำให้คุณต้องการรู้ว่าคุณจะเจออะไรต่อไปในชีวิตการดูดวงรายปักษ์สำหรับราศีมีนให้เห็นว่ามีเรื่องที่คุณควรระวังและเตรียมตัวไว้ด้วยนะ เรื่องการงานชาวราศีมีนอาจจะรู้สึกว่ามีงานหลายอย่างถาโถมเข้ามาในช่วงนี้มันเหมือนว่าคุณต้องทำงานเยอะมากๆและไม่มีเวลาเหลือเลยคุณต้องระวังการบริหารเวลาของตัวเองด้วยนะเพราะงานบางอย่างอาจจะเสร็จไม่ทันกำหนดและยังมีเกณฑ์ว่าหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายงานเพิ่มเติมอีกด้วยแต่ไม่ได้คำนึงถึงงานที่คุณมีอยู่แล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือกดดันมากขึ้น แต่นี่เป็นเวลาที่คุณต้องเตรียมตัวและจัดการเวลาของตัวเองให้ดีคุณสามารถเริ่มต้นโดยการวางแผนการทำงานของตัวเองได้เช่นจัดการงานให้มีลำดับหรือกำหนดเวลาที่เหมาะสม และอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังในด้านการเงินคุณต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเพราะมันอาจทำให้คุณเกิดปัญหาการจัดการเงินได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะการใช้จ่ายที่เกินตัวหรือซื้อของตามอารมณ์อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาเงินในช่วงปลายเดือน ดังนั้นควรวางแผนรายรับรายจ่ายให้รอบคอบเพื่อป้องกันปัญหาทางการเงินในระยะสั้นคุณสามารถเริ่มต้นโดยการตรวจสอบรายจ่ายที่เกินตัวหรือที่ไม่จำเป็นและหาวิธีในการประหยัดเงินได้ สำหรับความรักคนโสดอาจจะมีโอกาสพบคู่ในเวลานี้แต่มันอาจจะเป็นคนอยู่ไกลต่างถิ่น หรือแม้แต่ต่างประเทศด้วยความสัมพันธ์อาจเริ่มจากการสื่อสารทางไกลซึ่งจำเป็นที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้กันและเข้าใจกันคุณควรหาเวลาสื่อสารและเติมความเข้าใจให้กันเพราะมีเกณฑ์ว่าคนรักของคุณอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจด้วย แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้กันมากนัก เพราะทั้งคุณและคู่รักอาจจะยุ่งกับงานหรือภาระส่วนตัวทำให้เกิดระยะห่างในความสัมพันธ์ควรหาเวลาสื่อสารและเติมความเข้าใจให้กันเพื่อป้องกันให้ความสัมพันธ์ไม่เกิดความแตกแยก สุขภาพคุณต้องระวังอาการปวดหลังและปวดสะโพกด้วยนะอาจเป็นเพราะคุณทำงานเยอะหรือนั่งทำงานให้เกิดความเบื่อในส่วนกายได้คุณสามารถป้องกันได้โดยการปรับตำแหน่งการนั่งที่เหมาะสมหรือลองทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายกายให้เต็มที่ และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คุณควรหาความสุขในชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณชอบหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลายอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าหรือมีความรู้สึกว่ามีความกดดันมากขึ้น ดังนั้นคุณควรหาวิธีในการผ่อนคลายตัวเองหรือลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสดใสใหม่ๆเพื่อช่วยให้คุณมีความสุขและเต็มที่ในการทำงาน และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คุณควรหาความสุขในชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณชอบหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลายอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าหรือมีความรู้สึกว่ามีความกดดันมากขึ้น ดังนั้นคุณควรหาวิธีในการผ่อนคลายตัวเองหรือลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสดใสใหม่ๆเพื่อช่วยให้คุณมีความสุขและเต็มที่ในการทำงาน และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คุณควรหาความสุขในชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณชอบหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลายอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าหรือมีความรู้สึกว่ามีความกดดันมากขึ้น ดังนั้นคุณควรหาวิธีในการผ่อนคลายตัวเองหรือลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสดใสใหม่ๆเพื่อช่วยให้คุณมีความสุขและเต็มที่ในการทำงาน และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คุณควรหาความสุขในชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณชอบหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลายอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าหรือมีความรู้สึกว่ามีความกดดันมากขึ้น ดังนั้นคุณควรหาวิธีในการผ่อนคลายตัวเองหรือลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสดใสใหม่ๆเพื่อช่วยให้คุณมีความสุขและเต็มที่ในการทำงาน และนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้คุณควรหาความสุขในชีวิตของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณชอบหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลายอย่าลืมให้การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรระวังคุณอาจจะมีความรู้